ดึกดื่น เย่เฉินจอดรถในลานจอดรถริมถนนแล้วหายตัวไปจนสุดซอย คฤหาสน์ตระกูลโจตั้งอยู่ที่จุดเลี้ยวของแม่น้ำรูปตัวยูและคฤหาสน์เพิ่งเกิดขึ้นที่ปลายด้านในของรูปตัวยูดังนั้นไม่เพียงแต่เป็นคฤหาสน์ที่ปลายถนนแต่ยังล้อมรอบด้วยน้ำสามด้าน เย่เฉินเพิ่งสั่งวานเป่าจุนจากระยะไกลเมื่อไม่นานที่ผ่านมาและใช้เทคโนโลยีชั้นสูงรวมกับปืนใหญ่ป้องกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกำจัดเจี้ยนกุงโบในไซปรัสดังนั้นเขาจึงรู้ดีในใจว่าเขาต้องไม่ใหญ่เกินไปเพื่อประโยชน์ของตัวเองในคืนนี้ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ไปที่บ้านของตระกูลโจแต่กลับเลือกที่จะเข้าใกล้บ้านของตระกูลโจทีละเล็กทีละน้อยจากเขื่อนที่อยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ เย่เฉินในตอนกลางคืนในขณะที่ซ่อนร่างของเขาและเคลื่อนไหวอย่างไม่มีเสียงเขาใช้ออร่าของเขาเพื่อตรวจสอบสถานการณ์โดยรอบอย่างต่อเนื่องเมื่อเขาอยู่ห่างจากระยะทางเส้นตรงของตระกูลโจไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเขาหยุดและปล่อยออร่าของเขามากขึ้นเพื่อตรวจสอบหลายร้อยเมตรในบริเวณใกล้เคียงของตระกูลโจ ในไม่ช้าเขาก็พบลูกน้องของครอบครัวรอทชัยหลายคนซ่อนตัวอยู่ในเงามืดรอบคฤหาสน์ของตระกูลโจคนเหล่านี้บางคนซ่อนตัวอยู่ในรถยนต์บางคนซ่อนตัวอยู่ริมฝั่งแม่น้ำและยังมีคนซ่อนตัวอยู่บนลำต้นของต้นไม้ยิ่งไปกว่านั้นยังมีเรือเร็วจอดอยู่ริมแม่น้ำและแม้แต่เรือเร็วลำนี้ก็มีคนซ่อนตัวอยู่ เย่เฉินยังคงสำรวจต่อไปและในไม่ช้าก็สังเกตเห็นวิลล่าที่อยู่ติดกับคฤหาสน์ของตระกูลโจวิลล่าดูเหมือนมีแสงเล็กน้อยจากภายนอกแต่มีผู้คนมากถึง สี่สิบถึงห้าสิบ คนภายในซึ่งผิดปกติอย่างมากในแอลวบแรก เย่เฉินสรุปทันทีว่านี่ควรเป็นฐานที่มั่นของครอบครัวรอทชัยที่นี่และสมาชิกหลักของครอบครัวโรธชิลควรอยู่ในวิลล่านี้ในเวลานี้ ต่อจากนั้นเย่เฉินตรวจสอบวิลล่าทั้งหมดอย่างระมัดระวัง ที่ด้านบนสุดของบ้านมีพลซุ่มยิงหลายกระบอกถูกซ่อนไว้และพวกเขาติดตั้งปืนไรเฟิลต่อต้านวัสดุขนาดใหญ่และแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีอัตราการยิงที่น่ากลัวของปืนป้องกันระยะใกล้แต่พลังการยิงนัดเดียวของพวกเขาก็ไม่ได้เลวร้ายไปกว่าปืนป้องกันระยะใกล้มากนัก นอกจากนี้หลังคาของวิลล่ายังตั้งค่าอุปกรณ์ตรวจจับจำนวนหนึ่งไม่เพียงแต่เพื่อตรวจสอบคฤหาสน์ตระกูลโจและแม้แต่ตรวจสอบวิลล่าทั้งหมด เย่เฉินรู้ดีในใจว่าอุปกรณ์ตรวจจับมืออาชีพประเภทนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างแน่นอนเมื่อเขาถูกค้นพบโดยมันเขาจะถูกเปิดเผยทันที ดังนั้นวิธีการแอบเข้าไปในวิลล่านั้นโดยไม่ย้ายจึงกลายเป็นความผิดที่ใหญ่ที่สุดของเย่เฉินในตอนนี้ เมื่อเย่เฉินไม่รู้จะทำอย่างไรสักพักจู่ๆวิธีการสี่แฉก็วูบวาบในใจของเขา ในขณะนี้ในวิลล่าที่อยู่ติดกับคฤหาสน์ของครอบครัวโจสตีฟโรชิลอยู่ในห้องโดยมีผ้าม่านวาดอย่างแน่นหนาตรวจสอบทุกการเคลื่อนไหวของฉากทั้งหมดผ่านจอภาพ บนหน้าจอสภาพแวดล้อมทั้งหมดกลายเป็นขาวดำโครงร่างสีดำส่วนใหญ่เป็นอาคารถนนและต้นไม้ในขณะที่เงาสีขาวมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กส่วนใหญ่เป็นรูปมนุษย์และบางส่วนเป็นรูปนกหรือสัตว์ขนาดเล็กอื่นๆร่างสีขาวที่เป็นมนุษย์เหล่านี้เป็นลูกน้องของตระกูลรอทชัยที่ซุ่มซ่อนอยู่ในส่วนต่างๆของตระกูลโจ ในแต่ละตัวเลขสีขาวเหล่านี้มีจุดสีเขียวซึ่งเป็นระบบการระบุศัตรูที่แฮงค์ภาคภูมิใจ หลักการของมันคือกล้องถ่ายภาพความร้อนใช้การถ่ายภาพความร้อนเพื่อค้นหาทุกคนภายในพื้นที่ครอบคลุมและในกระบวนการนี้อุปกรณ์ระบุศัตรูที่แต่ละคนสวมใส่จะอัปโหลดตำแหน่งของตัวเองไปยังเซิร์ฟเวอร์คลาวด์แบบเรียลไทม์เซิร์ฟเวอร์คลาวด์จะได้รับข้อมูลประจำตัวและตำแหน่งของแต่ละคนจากนั้นเมื่อรวมกับภาพการถ่ายภาพความร้อนจะสามารถระบุตัวตนของตัวเลขสีขาวเหล่านี้ที่สอดคล้องกับตัวตนตามลำดับ หากตัวตนและที่ตั้งของอีกฝ่ายเป็นหนึ่งเดียวระบบยืนยันตัวตนของอีกฝ่ายมันจะเพิ่มจุดสีเขียวบนร่างของเขาเพื่อแยกความแตกต่างระหว่างศัตรูและตนเอง หากมีคนเข้าไปในพื้นที่เฝ้าระวังโดยไม่ได้รับอนุญาตและระบบไม่สามารถยืนยันตัวตนของอีกฝ่ายได้ระบบจะทำเครื่องหมายด้วยจุดสีแดงทันทีและส่งสัญญาณเตือนเพื่อแจ้งให้ทุกคนทราบ สตีฟจ้องมองร่างสีขาวบนหน้าจอและพูดกับรอยส์ลูกชายของเขาด้วยความสูญเสียว่าคุณปู่ของคุณบอกให้เรามาที่นี่และจับตาดูมันแต่ฉันรู้สึกเสมอว่าสิ่งนี้ไม่เหมาะสม ลูกชายรอยส์ถามอย่างอยากรู้อยากเห็นว่าพ่อทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น มันไม่เหมาะสมตรงไหน สตีฟพูดอย่างกังวลว่าคนอื่นๆกำลังปิดล้อมเส้นทางการจราจรทางบกทางน้ำและทางอากาศที่สำคัญและเราเป็นคนเดียวที่มาที่นี่เพื่อเฝ้าดูดังนั้นถ้ากระต่ายตัวนั้นไม่มาที่นี่เราจะไม่ทำงานเพื่ออะไรเหรอ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้สตีฟเสริมว่านี่ไม่ใช่ภารกิจธรรมดาภารกิจนี้เกี่ยวกับการสืบทอดครอบครัวในกรณีที่คนอื่นขโมยผู้นำทุกอย่างจะจบลง รอยส์รีบถามว่าพ่อแล้วคุณหมายถึงอะไร สตีฟเงียบไปครู่หนึ่งและสั่งว่ารอยส์ฉันคิดว่าเราสองคนต้องแบ่งงานฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องครอบครัวโจและคุณรีบกลับไปหาเส้นทางอื่นๆและสำรวจความคืบหน้าของคนอื่นๆในตอนนี้เพื่อดูว่าเราจะได้ Four Direction Treasure Block กลับมาก่อนคนอื่นหรือไม่ พ่อโอเค รอยส์พยักหน้าเบาๆและตกลงด้วยความเคารพโดยกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะเตรียมเฮลิคอปเตอร์ให้พร้อม สตีฟส่ายหัวและพูดว่าฉันจะจัดการและรับผิดชอบต่อแฮงค์คนนั้น ด้วยเหตุนี้เขาจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรหาแฮงค์ ครู่ต่อมาแฮงค์เคาะประตูและพูดด้วยความเคารพว่าอาจารย์หนุ่มนี่คือแฮงค์ สตีฟพูดเบาๆว่าเข้ามาสิและแฮงค์ก็ผลักประตูห้องและเดินเข้ามาถามด้วยความเคารพว่าอาจารย์หนุ่มคำสั่งของคุณคืออะไร สตีฟกล่าวว่าแฮงค์คุณแจ้งด้านเฮลิคอปเตอร์ ยี่สิบ นาทีต่อมาเพื่อบินตรงเวลาเพื่อกลับไปที่นิวยอร์ก แฮงค์ตอบว่าไม่มีปัญหา Grandmaster ฉันขอถามว่าคุณจะกลับไปหรือยัง Master ได้ไหม สตีฟชี้ไปที่รอยส์ลูกชายของเขาและพูดเบาๆว่าฉันมีบางอย่างที่ฉันต้องการให้รอยส์ทำทันทีไม่มีที่ว่างสำหรับความล่าช้า แฮงค์พยักหน้าหยิบอินเตอร์คอมขึ้นมาและพูดว่าลูกเรือให้ความสนใจเจ้านายหนุ่มจะออกเดินทางในอีก ยี่สิบ นาทีถึงนิวยอร์กโปรดเตรียมตัวให้พร้อม นักบินหลักของเฮลิคอปเตอร์ตอบทันทีว่าโรเจอร์คุณสามารถบินขึ้นได้ภายใน ยี่สิบ นาที แฮงค์ถามสตีฟอีกครั้งว่าแกรนด์มาสเตอร์คุณมีคำสั่งอื่นไหม สตีฟอ้าปากและถามว่าคุณพูดก่อนหน้านี้ว่าเราได้วาง Dragnet แล้วดังนั้นฉันจึงอยากถามคุณว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่ Dragnet นี้จะล้มเหลว มีคนเข้าออกแต่อุปกรณ์เหล่านี้ยิงพลาดไปหรือเปล่า แฮงค์หัวเราะอาจารย์หนุ่มอุปกรณ์ระดับมืออาชีพใดๆที่เราใช้จำนวนงานพร้อมกันมากกว่าสองชุดซึ่งเราได้ทิ้งความซ้ำซ้อนไว้นานแล้วเครื่องตรวจจับและเรดาร์เหล่านั้นบนหลังคาแม้ว่าหนึ่งในนั้นจะพังทลายลงมันไม่สำคัญมันจะไม่ส่งผลกระทบต่อการตรวจสอบและความปลอดภัยของเราแม้แต่น้อยและตราบใดที่อุปกรณ์เหล่านี้ยังใช้งานได้ก็ไม่มีใครที่สามารถหลบอยู่ใต้จมูกของเราเพื่อมาที่นี่ได้จมูกของเราที่จะแอบมาที่นี่หรือเข้าไปในตระกูลโจ สตีฟวางหัวใจลงและกำลังจะขอให้แฮงค์ยืนลงก่อนเมื่อรอยส์ลูกชายของเขาซึ่งอยู่ข้างสนามพูดขึ้นและถามว่าโดยวิธีการที่แฮงค์คุณบอกว่าเรามีความซ้ำซ้อนเต็มรูปแบบในผู้ขายอุปกรณ์ดังนั้นฉันอยากจะถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไฟดับกระทันหัน แฮงค์ตกตะลึงเล็กน้อยจากนั้นยิ้มและพูดว่าระบบรักษาความปลอดภัยของเราซึ่งอาศัยเรดาร์ถ่ายภาพความร้อนและอุปกรณ์ตรวจสอบที่หลากหลายหากมีไฟฟ้าดับอย่างกระทันหันอุปกรณ์ทั้งหมดนี้จะหยุดนิ่ง แฮงค์กล่าวเสริมว่าอย่างไรก็ตามเจ้านายหนุ่มไม่ต้องกังวลวิลล่านี้มีสายไฟสองสายตามลำดับเป็นของผู้ให้บริการแหล่งจ่ายไฟสองรายที่แตกต่างกันตราบใดที่โครงข่ายไฟฟ้าทั้งหมดไม่เป็นอัมพาตแม้ว่าสายจ่ายไฟสายใดสายหนึ่งจะมีปัญหาแต่อีกสายหนึ่งจะชดเชยทันทีเพื่อให้สามารถเชื่อมต่อได้อย่างราบรื่น รอยส์ถามอีกครั้งว่าแล้วถ้าอีกฝ่ายทำลายวงจรของเราทั้งสองล่ะ แฮงค์ตะลึงและรีบพูดว่านี่นี้ไม่ควรเป็นไปได้วงจรที่ฉันตรวจสอบก่อนทั้งหมดของพวกเขาเป็นฟีดสายใต้ดินพวกเขาจะปลอดภัยมากและเรายังมียามทหารหนักที่นี่ อัญ อัญประกาศคู่ แฮงค์ยามหนักสี่คำยังไม่เสร็จดวงตาก็มืดลง เขาถามโดยไม่รู้ตัวว่าไฟดับไหม